เมื่อผมลองสไนเปอร์ อาร์ เก้าสิบสาม ที่ถูกปรับให้ damage หนึ่งร้อย ผลลัพธ์จะเป็นยังไงไปชมกันครับ อ้าว นึกว่าโดนหัว หลังจากที่ผมลองไปสักพักส่วนตัวผมว่าผมค่อนข้างชอบมากๆเลยนะครับ และผมคิดว่าน่าถูกใจคอสายสไนเปอร์ทุกคนแน่นอนฮะ และอีกอย่างการที่ยิงนัดเดียวตายมันช่วยให้คนหันมาจับปืนนี้เล่นเยอะมากขึ้นเลยนะฮะ เพราะส่วนตัวลองเล่นไป สองสาม ตาแล้วรู้สึกว่าติดใจมากๆยิงสนุกสุดๆเลยฮะ อีกอย่างผมรู้สึกว่า อาร์ เก้าสิบสาม คล่องตัวมากกว่า เอ ดับเบิลยู เอ็ม ด้วยนะฮะ ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่า เออๆอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ
Heading to this place. Enemy there!
เฮ้ย พวกสมุนทั้งหลายรุมยิงมัน ฝากกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆกันด้วยนะฮะ วันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากครับ